คำแปลความหมายบทสวดธรรมนิยาม ปัพพโตปมคาถา ชราและมรณะเปรียบประดุจภูเขาหินที่กลิ้งบดทับสัตว์ทั้งหลาย บทนี้ พระภิกษุสงฆ์สวดหลังฉันเช้าทุกวันพฤหัสบดี เป็นบทแรกที่สวดมีคำขึ้นต้นว่ายถาปิเสลา วิปุลา บทนี้นำเนื้อหามาจากพระไตรปิฎก เป็นบทสนทนาของพระเจ้าปเสนทิโกศล ทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้า เนื้อหาคำแปลมีความเกี่ยวข้องกับสถานการณ์แผ่นดินไหว ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เป็นพระสูตรที่ข้าพเจ้าชอบ เพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ตรงประเด็น ให้เห็นภาพชัดเจนบทปัพพโตปมคาถา มีใจความสำคัญดังนี้ ภูเขาทั้งหลายเป็นหินล้วนล้วนสูงจรดฟ้ากลิ้ง บดทับสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศ แม้ฉันใดความแก่และความตายย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายฉันนั้น ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ตามพราหมณ์ก็ตามเป็นพลเมืองก็ตามเป็นไพร่ก็ตาม เป็นคนยากจนเทอยากเยื่อก็ตาม ย่อมถูกความแก่และความตายครอบงำโดยไม่เว้นเลย ช้างศึกทั้งหลายไม่มีภูมิต้านทานในความแก่และความตายนั้น รถศึกทั้งหลายและพลเดินเท้าทั้งหลาย ก็ไม่มีภูมิต้านทานในความแก่และความตายนั้น อันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการสู้รบไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์หรือทรัพย์ก็ตามไม่อาจทำให้ใครๆเอาชนะความแก่และความตายนั้นได้เลย เพราะเหตุนั้นแลบุรุษผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเห็นประโยชน์ตนผู้ที่มีปัญญาควรจะปลูกฝังความเชื่อให้มีในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์บัณฑิต ย่อมสรรเสริญผู้ประพฤติธรรมด้วยกาย วาจาใจในโลกนี้นั่นเทียว และผู้ประพฤติธรรมนั้นเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมมีความบันเทิงในสวรรค์แล